ค่ะกราบสวัสดี FC ช่องสาระสาระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ และมีข่าวดีนะคะ ถ้าใครนะคะติดตาม FB นะ ให้กดไปเข้าไปที่ลิงก์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ คือเป็นลิงก์ไลน์นะคะ ดูวิดีโออย่างไม่มีโฆษณา และได้ดูก่อนใครนะคะ ได้ดูก่อนใคร ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ลิงก์วิดีโอนี้นะคะ อยู่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง YouTube ก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ ลาว VIP ของวันที่ 26 นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 1 5 บนนะคะทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะเลข 2 ตัวและ 3 ตัวจะให้เป็น 7 เอ้ย 5 7 1 นะคะ เลข 2 ตัว 5 6 5 7 แล้วก็ 58 รูดตัวเดียวนะคะ รูดตัวเดียวเน้นให้เป็น 5 นะคะ ตัวนี้นะ ต่อมาลาวสตาร์ VIP ของวันที่ 26 นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 6 0 เน้นเป็นบนนะคะ และทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ชุดเจาะเลข 2 ตัวและ 3 ตัวจะให้เป็น 7 8 9 เลข 2 ตัวจะให้เป็น 70 78 เอ้ย 07 08 09 นะคะ รูดตัวเดียวให้เป็น 0 นะคะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนนะคะ ดาวโจน VIP ของวันที่ 27 นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 1 6 บนนะคะ 1 6 บนนี้เราจะให้ทุกคนทำการจับมัดกันเหมือนเดิมเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะเลข 2 ตัวและ 3 ตัวจะให้เป็น 6 2 4 รูด 2 ตัวเข้าเป็น 12 13 14 รูดตัวเดียวนะคะ รูดตัวเดียวนะคะคือ 1 นะคะ ต่อมาจะเป็นดาวโจน VIP ดาวโจนสตาร์นะคะ ดาวโจนสตาร์วันที่ 27 ให้วิ่ง 3 8 เน้นเป็นบนนะคะ แล้วให้ทุกคนทำการจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะเลข 2 ตัวและ 3 ตัวนะคะ จะให้เป็น 3 4 8 เลข 2 ตัว 8 4 8 5 แล้วก็ 8 6 นะคะ เน้นรูดตัวเดียวนะคะ รูดตัวเดียวก็ให้เป็น 8 ไปเลยนะคะ ตัวนี้นะ แล้วแต่ทุกคนหรือ FC จะเล่นนะ ต่อมาดาวโจนปกติของวันที่ 27 นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 8 9 เน้นเป็นบนนะคะ และให้ทุกคนทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น2ตัวบนล่างนะคะ ตัวนี้นะ เลขนะคะ เลขเจาะ2ตัว3ตัวจะให้เป็น892นะคะ เลข2ตัวจะให้เป็น80 81 82เน้นรูดตัวเดียวนะคะ เน้นรูดตัวเดียวให้เป็น8ไปเลยนะคะ ตัวนี้นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราลงให้เป็นแนวทางนะคะ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ แนวทางดีๆแบบนี้นะคะ และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ